สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมาเที่ยวชมสวนของ ป๋าสิทธิ์สุขสำราญครับพี่น้องติดตามเลยครับ นี่ครับสวนทุเรียนโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ลูกก็ ครึ่งโลได้แล้วครับพี่น้อง เราจะเดินหาเจ้าของสวนว่าอยู่มุมไหน ต้องเดินหาสวนเขา กว้างโพด นี่ครับทุเรียนเพิ่งโยงเมื่อวานนี่ครับ ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยดกครับ ต้นนี้เป็นร้อยลูกครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนว่าอยู่มุมไหน นู่น เห็นเจ้าของสวนเดินแล้วสวัสดีป๋า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี FC
อ๋อไม่จะมาดูสวนว่าเป็นยังไงบ้างทุเรียนดกไหม
นี่ละประมาณนี้ละ
เป็นจากต้นป่า
180ต้นมั้ง
โอ้
ประมาณนี้ละ
โมเมน
180
ยอมๆเนี่ย180ต้นก็ หลายโลครับพี่น้องโอ้ครับเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของสวนจะพาเดินดูครับ เจ้าของสวนพาไปแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้จักปีอะไรนี่ต้น
ที่นี่บ่
ตะนานเอง
7 ปี
อ๋อทุเรียน7 ปีรุ่นเดียวกับสวนเลยนี่ทางเจ้าของสวนพามีแต่ต้นสูงๆเลยนี่อันนี้โยงนี่ที่โยงเมื่อวานนี่
ใช่
โอ
เนี่ย้ ลูกสาวอยู่
เฉพาะต้นนี่ก็เป็นร้อยลูกแล้วครับพี่น้องนี่
นี่
อ๋อ
นี่ต้นไม้ ลูกสาว
เนี่ยต้นสาว7 ปีพี่น้องเลย โอ้ฉีดยาได้ดีด้วยนี่น้ำบ่ติดไม่อะไรเลยน้ำสวยอยู่ ต้นจักปีนะต้นนี้
7 ปีกันละ
อ๋อ
นี่มันเจ็ด
มันมีรอยแผลนี่พยาย ใช้ยาอะไรทาน
ใช่พวกอันนั้นแล้วพวกเมธาพวกเมโคเซป
แห้งแล้วดินี่ อ๋อ ใช่เมทานี่ก็เป็นไอ้
เมธาแดง
ยายืนแหละเนาะงั้นเนาะ
แม่นยาพันบานยาพื้น
ครับนี่ครับ แห้งหมดแล้วครับพี่น้องเมทาใส่เมทาทาครับพี่น้องเอ้ยมีแต่ดกๆเลย มีแต่รุ่นกระป๋องนมแล้วตอนนี้ ต้นนี้ก็อยู่เกือบร้อยครับพี่น้องเจ้าของพาไปดูแล้ว นี่ก็จะได้แต่งออกอีกแล้วเนาะ
แปลง
นี่ต้นนี้ก็อยู่ร้อยกว่าพี่น้อง
มันโยงบ่ทันอยู่ ก็เลย เป่าคุ้ม
พี่น้อง โยงเมื่อ โยงไปวันหนึ่งแล้วฝนไปวันหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเจอฝนเมื่อวาน โยงเสร็จเจอฝนเลย ครับสระน้ำ ที่ว่าใช้รดน้ำทุเรียน แต่ตอนนี้ไม่ได้รดแล้วเพราะฝน
ฝนตกฝนตกฝนตกเมื่อวาน
ตก ฝนเมื่อวานฝนตกอย่างแรงเลยครับพี่น้อง ฝนนะโอ้
ฝน
ขนาดเจ้าของก็เป็นล้านแล้วครับพี่น้องดูเอาเองเด้อ เป็นดกทุกต้นเลยครับพี่น้อง180ต้นนี่เฉลี่ยต่ำๆเลย ต้นละ90ลูกไม่ขาดครับพี่น้อง คือจะภูมิใจเนาะพ่อใหญ่ โอ้ป๋าพูดผิดต้องเรียกป๋าคือจะภูมิใจเนาะทุเรียนงามแบบนี้
เออ ภูมิใจอยู่แล้ว
ถ้าราคาไม่ตายเนี่ยโอ้เสียยอมๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
เออราคามันดี
นี่แหละครับความหวังของเกษตรกรครับทำเราก็อยากได้อะครับพี่น้อง ผมพาเดินชมใหญ่เลย
ไป
เจ้าของ
เดินไปริม
ยิ้มได้เลยครับเพราะว่าดก ไหนไปทางไหน
แดนนี่
ไปไงไปนำไป ครับบันไดขึ้นโยง เจอฝนเลยยุดโยงเลยครับพี่น้อง เจอฝนหนักเมื่อวาน
นี่
แต่ดีเขาทำอยู่แล้วครับนี่ไม่ค่อยลวงแล้วครับ
ต้นนี้บ่ทำ
ต้นนี้เหลือเป็นร้อย200ได้ครับพี่น้อง
สูง
จักปีแล้วนี่
โอ้ยมัน
20-30 ปีถึงยัง
ประมาณ20 ปีนะน่าจะ
โอ้ต้นนี้200ลูกไม่ขาดไหมพี่น้องปอด เนาะมีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆครับเจ้าของพาเดินไปเรื่อยเลยครับ ถั่วสวนไม่ดกวันนี้จักไรนะที่แปลงนี่
เป็น6 ไร่บ่
โอ้ 6 ไร่คือจะเดินไม่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ยนี่จะเดินได้เยอะสัก3
ไร่ง่าย
ไร่ นี่ครับ ภาพรวมโอ้สวย ใบก็สวยครับพี่น้อง
มันสองแปลงกัน
ผมพามาดูต้นนี้อีก โอ้แต่ละต้นเนี่ยเฉลี่ยเรารุ่นนี้มีแต่ต้นร้อยเป็นร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ รักร้อยยืนเลย ปาด ถ้าราคาไม่ตายพี่น้องเอ้ยมีเงินมีทองกันแหละคน อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนี่ครับ ของพาเดินดูเต็มเลย ใหญ่ใหญ่กว่ากระป๋องนมเลยครับพี่น้อง ประมาณกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะได้ตัดอยู่ครับเพลง
เออกลางเดือนมิถุนา
จะคงพาเดินรอบเลยเอ้ยต้นนี้จักปีนี่
นานเลยหลายปีเหมือนกันเลยว่า
หลายปีแต่มันต้นมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
นั่นนะ
เฮ้ยมันดกดี ของเดินขึ้นมาแล้ว ยุดหอบเลยนั่นนะ เดินขึ้นมา นี่ครับต้นนี้ กระดกต้นนี้50ลูกไม่ขาดเลยครับพี่น้องมีแต่ลูกสวยๆพี่น้องน้ำสวยทั้งนั้นเลย
น้ำเขียวดีจริง
น้ำเขียวสวย ลูกเบอร์ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเนี่ย อันเนี้ย ปลาซิดเนี่ยไอเนี่ยไออย่างเงี้ยไอ มันเป็นเพลหรือเป็นอะไรเนี่ยครับ
มันเป็นแผลมันเป็นมอดเจาะนะ
อ๋อ หมอเจาะ
บัดนี้เขาก็ขูด
โกรธแล้วเอาอะไรทา
เอาพวกเมท่านี่ละ
อ๋อเมทา
เมท่า เมท่าเล็กซิล
เมทานี่คือตัวยืนนะเนาะ
แม่น
อ๋อ
ผสมยาฆ่าแมลง
ครับ หายครับหายเขา หายเฉยเลยครับพี่น้องเนี่ยโอ้ดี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  ดูพี่น้องเอ้ยดูแต่ละต้นเลยโอ้มีแต่ดกๆของเขาเลย เขาใช้ยาดีด้วยครับเขาแล้วก็ฉีดยา ได้ตามเวลาด้วย น้ำก็เลยงามครับ เพียไฟไม่ได้ลงเลยต้นนี้ ทุกต้นครับโอ้งามงามงาม
เองแล้ว20 กว่าปี
นี่ต้นชะนีนี่จักปีนี่พ่อใหญ่ สิทธิ์
20 กว่าปีแล้ว
โอ้20 กว่าปีแล้ว โอ้หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ชะนีก็ สมบูรณ์ดีครับพี่น้อง นี่ครับเฉพาะชะนีตอนนี้ก็400-500 ลูกครับพี่น้อง ผู้เป็นไร เจ้าของไม่ต้องแต่งเลยมันสลัดเองเลย ชะนี20 กว่าปี อ๋อคือดกคักดกแน่นี่ถ้ามีราคานี่ยิ้มเลยต้นเดียวนี่ก็ รถหนึ่งทุกไม่หมดได้ต้น พี่น้อง เฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียวครับพี่น้อง60 ลูก ตอนเนี้ยโยงเสร็จแล้วครับพี่น้อง60 ลูก ถ้าว่าจนถึงวันตัดก็น่าจะเหลืออยู่50 ลูกอ๋อกิ่งเดียว เท่าทุเรียนสาวต้นหนึ่งเลยพี่น้องเลย นี่ครับดูทุเรียนดกทุกต้นเลยครับพี่น้อง ดกทุกต้นเลย เป็นที่ว่าต้นเยื่อมต้นอะไรเขาก็รักษาหายแล้วครับพี่น้อง ครับเจ้าของก็เดินมาแล้วครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบาย